ผมกำลังคิดว่ากล่าวทักทายหรือขายของก่อนดี ขายของก่อนแล้วกัน SEGA Golden Week Sale เทศกาลลดราคาเกมในค่ายครั้งใหญ่ที่ทำให้คุณกระเป๋าฉีกที่จัดกันในทั้งแพลตฟอร์ม Steam และ PlayStation Store ที่เปิดโอกาสให้คุณไปทอยเกมกันได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 10 พฤษภาคม มีหลากหลายเกมในค่าย Sega ที่ให้คุณได้จับจองเป็นเจ้าของ เช่นไปเป็นซามูไรในสมัยเอโดะสืบหาความจริงเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองกับ Like a Dragon Ishin และหนึ่งในเกม RPG ที่ดีที่สุดทั้งงานภาพงานเสียงและงานเนื้อเรื่องรับบทเป็นไอ้หนุ่มหน้าหยกที่มีชีวิตครึ่งหนึ่งเป็นนักเรียนม.ปลายธรรมดากับอีกครึ่งหนึ่งออกล่าเหล่าปีศาจไปกับ Persona 5 และพลาดไม่ได้กับแฟรนไชส์ที่เป็นมาสคอตของค่าย Sega ภาคล่าสุดของเจ้าแม่นสายฟ้าที่ออกผจญภัยกันแบบ Open Zone วิ่งกันให้เร็วเต็ม speed จัดการศัตรูด้วยความเร็วดุจสายฟ้าฟาดกับ Sonic Frontiers ลดราคากันแบบจัดหนักจัดเต็มเลยล่ะครับ โดยเฉพาะ Ishin เพิ่งเคยลดราคาครั้งแรกนะเนี่ย และเปิดอีเวนต์มาทั้งทีผมก็ควรหยิบเกมสักเกมมารีวิวตามฉบับผมซะหน่อย ซึ่งแน่นอนผมเล็งไว้แล้ว เราจะไปเป็นซามูไรในยุคเอโดะกัน ผมบอกเลยเกมนี้เนื้อเรื่องจริงจังซีเรียสเข้มข้นมากเลยล่ะครับ ทำไมหน้าพวกคุณดูไม่เชื่อผมแบบนั้นล่ะครับ ก็ขอไหว้ทุกท่านเลย ผมจีนจัสปาร์ค วันนี้เราจะมาเป็นซามูไรในสมัยเอโดะตอนปลายกันกับ Like a Dragon Ishin ซึ่งผมต้องขอสารภาพตามตรงผมยังไม่เคยแตะเกมตระกูลนี้แบบจริงๆจังๆ ซึ่งน่าจะเป็นจังหวะดีที่ผมเริ่มเล่นจากภาคนี้ก่อน เพราะมันเป็นภาค spin-off ที่ไม่มีเนื้อเรื่องเกี่ยวข้องกับเกมตระกูลยากุซ่าเลย จะมีก็แต่การนำตัวละครจากซีรีส์ยากุซ่ามาเป็นแขกรับเชิญในการรับบทในเกมเกมนี้ ตอนแรกเราผมสับสนเหมือนกันนะนึกว่าคิริวคาซึมะเขาระลึกชาติได้คุณจะได้รับบทเป็นสกาโมโตะเรียวมะหนุ่มซามูไรที่เพิ่งสำเร็จวิชาดาบจากเอโดะและกำลังมุ่งหน้ากลับบ้านเกิดของเขาแคว้นโทสะเพื่อกลับมาหาพ่อบุญธรรมและพี่ชายบุญธรรมของเขาที่มีแผนลับๆจะล้มล้างระบบชนชั้นศักดินาขุนนางชั้นสูงในยุคนั้นค่อนข้างบ้าอำนาจมากเลยล่ะครับเขาทำให้เห็นตั้งแต่ต้นเกมเลยว่าถ้าซามูไรชั้นสูงเดินผ่านมาเนี่ยเราชนชั้นรากหญ้าตาดำๆต้องก้มหมอบโดยทันทีแต่เกมก็ไม่รีรอที่จะสร้างสถานการณ์ฮีโร่ให้พระเอกนะครับอยู่ดีๆก็มีเด็กปวดท้องเฉยเลยเว้ยทีนี้คนเป็นแม่ก็รีบอยากพาลูกไปหาหมอไงก็เลยต้องเดินผ่านไอ้พวกซามูไรโจชิระดับสูงเนี่ยและไอ้พวกนี้มันก็ไม่เห็นใจชนชั้นรากหญ้าอยู่แล้วตบโชว์พระเอกไปทีหนึ่งและเมื่อสคาโมโตะเรียวมะได้เห็นสิ่งสิ่งนั้น ก็เดินไปมอบโดนตบอีกคนเนี่ยเดี๋ยวไม่ใช่นะครับกันเรื่องหลักในภาคนี้ก็คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่างที่ผมกล่าวข้างต้น3พ่อลูกต้องการเปลี่ยนแปลงระบบชนชั้นโดยทางพี่กับพ่อก็โม้ว่ามีซามูไรถึง500นายที่จะทำการเรื่องนี้แต่คุณโถคนถังยังไม่ทันทำอะไรเจอสกัดดาวรุ่งซะก่อนอยู่ดีๆก็มีนินจาต่างถิ่นมา steal kill พ่อเรียวมะเฉยเลยเว้ยใช่ครับเรียวมะพ่อตายแถมยังถูกใส่ร้ายว่าเป็นคนลงมือทำนั่นจึงกลายเป็นภารกิจของเส้นเรื่องหลักที่ซาคาโมโตะเรียวมะต้องพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง
だから俺は
土佐を抜ける。どんな汚名を着ようと、生きて絶対に犯人を突き止める。何を。土佐兄弟たちよ、また会いたじゃ。
ขอโทษครับ อดใจไม่ไหวจริงๆ Like a Dragon Ishin มีระบบ gameplay ที่คุ้นมือได้ง่ายมากถ้าคุณจับซีรีส์ยากุซ่ามาก่อน เรายังคงต้องต่อยตีกับบอสตามเส้นเรื่อง และตาพันที่คอยมาหาเรื่องคุณตามทางเป็นระยะระยะ แต่ความแปลกใหม่ในสมัยเอโดะนั่นก็คือเหล่าเพื่อนพ้องและศัตรูส่วนใหญ่ไปไหนมาไหนพกไอ้เหล็กยาวๆไว้ที่สะเอวใช่ฮะมันเป็นยุคที่ใช้ดาบฆ่าฟันเป็นผักปลาเลย ซึ่งเรียวมาของเราก็สามารถทำแบบนั้นได้ก็นะสำหรับวิชาดาบมาทั้งทีก็ต้องโชว์ของกันหน่อย หรือจะเดินเส้นทางสายลูกผู้ชายคลาสสิกคุณก็สามารถให้เรียวมักเก็บดาบเข้าฝักและใช้มือเปล่าในการตะบันศัตรูไอ้นี่มันสายลูกผู้ชายตัวจริงเลยนะขอบอก คุณสามารถใช้มือเปล่าในการ parry การโจมตีหรือใช้หมัดคว่ำพยัคฆ์ในการเคาน์เตอร์ได้ แกจะได้รับรู้ถึงฤทธิ์เดชของหมัดคว่ำพยัคฆ์ เพราะฉะนั้น โจมตีเข้ามา เอ้ยเมื่อกี้แค่ไม่ได้ตั้งตัวสารภาพตามตรงผมต่อยเยอะกว่าฟันดาบถึง damage จะแรงแต่กระบวนท่ามันช้าเอามันเข้าไปโอร่าสะใจกว่าเยอะผมหมายถึงโอร่าที่แบบโอร่าจริงๆอ่ะ แถมสำนักวิชาที่เปิดตอนต้นเรื่องก็เป็นวิชาหมัดด้วยนะครับสายอื่นนี่คุณต้องเล่นไปกลางเรื่องนู่นแหละถึงจะปลดล็อกอ่ะแถมบาง sequence ยังเป็นภาคบังคับที่คุณห้ามใช้อาวุธด้วยนะครับซึ่งทางผมที่อัพสายนี้มาเป็นหลักก็ได้กำไรหน่อๆเลยล่ะครับถ้าถามว่า scene ไหนใช้หมัดล้วนๆบ้างก็อาจ ความเป็นลูกผู้ชายอยู่ที่ไหนก็เปิดศึกกันได้แต่ทั้งหมดที่พูดมาผมลืมมาทันทีเมื่อได้เจอกับลีโลเวอร์ไม่ต้องทำอะไรแล้วไอเนี่ย OP จัดๆศัตรูจะมีมากขนาดไหนชักลูกโม่ขึ้นมา
Quick combo
เฮ้ยได้เหรอ
ใส่ โอ้โฮ โอ้โฮ
โหดเหี้ยมเหลือเกิน
โอ้โฮ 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 โอ้โฮ
ยิ้มพระเอกเลย
อื้อฮือ
วิธีเอโดะ
โอ้โฮ วิถีซามูไร โอ้ ซ้ำแล้ว
พูดไปผมก็แอบเขินเหมือนกันนะคือทุก cutscene boss fight อ่ะมันจะเป็นฉากปะทะดาบเว้ยแล้วฉากดวลดาบแต่ละซีนี่คือเท่มากสมกับเป็นยอดชายนายซามูไรแต่พอเข้า gameplay เท่านั้นแหละ อันนี้จริงมันมีอีกหนึ่งสไตล์การต่อสู้ที่ใช้ปืนผสมดาบเรียกว่า Wild Dancer มันเป็นสายที่หลบโคตรพลิ้วมากเลยใช้ได้ดีกับบอสแต่ก็นั่นแหละผมไม่ได้แต่ควักอีพกตลอดทางและพาจบเกมได้ด้วยนะ มัน OP ขนาดนั้นเลยแหละฮะแถมยังมีระบบ Heat Gauge ที่จะเป็นท่าไม้ตายประจำเกมตระกูลยากุซ่าซึ่งในแต่ละสายก็จะมีท่าเฉพาะเป็นของตัวเองผมประทับใจท่าหนึ่งของสายหมัดจัดๆเลยแหละผมคุณจะสามารถแจกจ่ายวิตามินซีมีประโยชน์ให้ศัตรูได้ด้วยนะครับ ซึ่งตอนแรกผมก็คิดว่าระบบต่อสู้คงมีประมาณนี้แต่พอเข้าสู่ช่วงกลางเกมคุณจะได้รู้จักกับระบบ skill card ผมก็ได้รู้สึกเลยว่าเกมนี้มันไปได้อีกขั้น กูไม่ทนแล้ว
เฮ้ย โอ้โฮ อะไรวะเนี่ย
นั่นแหละฮะมีหลากหลาย skill เลยมียัน skill หยุดเวลา โอ้โห โซลูโดในยุคเอโดะแต่ก็ไม่ใช่เพียงแค่ระบบต่อสู้ที่ทำให้คุณเพลิดเพลินได้ในเกมนี้นะครับเรายังมีมินิเกมและ quest เสริมให้คุณได้ผ่อนคลายจากเนื้อเรื่องหลักว่างๆคุณก็ลองไปช่วยคุณลุงขายบะหมี่ช่วยคุณตาเอลเคล็ดตัดฟืนแวะไปร้องคาราโอเกะให้ชาวเมืองได้เพลิดเพลินมีเวลาเหลือก็แวะไปหาน้องอันนะเพื่อฝึกไหวพริบให้เฉียบแหลมกับการเป่ายิงฉุบพลาดไม่ได้โดยประการทั้งปวงกับมินิเกมนี้ครับซึ่งถ้าคุณแพ้น้องอันนะคุณจะได้รับโทษโดยการล่อนจ้อนให้น้องเขาดู
約束は守ってもらいますよ。
この屈辱、忘れはしない。
แต่ถ้าคุณชนะน้องเขาได้
天国、地獄、
どっち集中。やはい、よよいのよい。よっしゃ
あらららららら。
お客さん、介抱してもらえます？恥ずかしいから部屋を暗くしてもらってもいいですか？
ก็ไม่ได้อะไรหรอกครับ เรียวมะเขาจะบอกว่าเขาอยากเล่นเป่ายิงฉุบเฉยๆ แล้วสคาโมโตะเรียวมะจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองได้หรือไม่ คุณก็ต้องลองถอยมาเล่นแล้วล่ะในอีเวนต์ลดราคาอย่าง SEGA Golden Week Sale และยังมีอีกหลากหลายเกมที่ลดราคาอย่าง Persona 5 และ Sonic Frontiers อย่าลืมไปจับจองเป็นเจ้าของกันละ และขอขอบคุณทุกคนที่รับชมในวันนี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ลาไปก่อนไหว้จ้ะ